สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ส พาโชคก็ มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับมื้อนี้วันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเฮางวดที่ผ่านมาโชคดีกันมั่งบ่เนาะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในงวดที่ผ่านมาครับ แต่บ่เป็นอย่างเนาะครับก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ สำหรับงวดนี้ก็เอาใหม่คือเก่าเนาะครับเพราะว่ามันมีอยู่ซุม เดือนครับ เดือนละสองเทื่อ ก็ถือว่าเฮาก็แก้ตัวใหม่ได้เนาะครับพี่น้องครับ สำหรับ ตัวเลขของส พาโชคนะครับงวดที่ผ่านมาครับขอทวนขอเท้าความไปถึงงวดที่ผ่านมาก่อนครับ งวดที่แล้ว เลขวิ่งเลขติดของส พาโชคกะเข้าทั้งสองตัวครับ มาทั้งสองตัว เพราะว่าวิ่งเจ็ด ครับ แต่เลขเด่นมันมีเจ็ดกับแปดนาะครับมันก็มาถ้าวิ่ง ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ ส่วนเลขดับ หลักหน่วยเนาะครับดับหลักหน่วยบนก็ถือว่า ไปต่อได้ครับก็ผ่านตลอดละครับดับหลักหน่วยบน อันที่ว่าแล้วมันก็มีผิดอยู่มั่งแต่โดนๆมันสิผิดเทียหนึ่งครับปีละเทีย แต่ทำนองนั้น ปีละเทีย ส่วนมากก็บ่ผิด ก็ทำให้เฮา ประหยัดได้ระดับหนึ่งเนาะครับพูดถึงเลขดับหลักหน่วยบนของส พาโชค ครับ เพราะว่าถ้าเฮาฮู้ดับหลักหน่วยแล้วก็ เฮาก็สามารถที่สิไป คำนวณได้ว่าเฮาสิซื้อตัวใดจังซี่เนาะครับมันก็ทำให้เฮาประหยัดขึ้นครับ แต่ว่าจับคู่ให้งวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆครับจับคู่ พลาดไปครับ ตอนนี้ก็เลขหลักเนาะครับ จับหลักจับคู่ครับ หลักสองครับพี่น้องจดได้ครับ หลักสอง สองศูนย์ครับ สองศูนย์ สองเจ็ดครับ สองแปดครับ ถ้าเน้นก็คือสิแม่น สองศูนย์ครับงวดนี้ อันนี้ ทางแอดมินมาร์กเองเนาะครับสองศูนย์ เลยเน้นให้สองศูนย์ครับงวดนี้สำหรับหลักสองเนาะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับหลักสอง สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปดครับเอาคือสิท่านนี้เนาะครับ ทีนี้ก็มาหลักสามครับ หลักสาม สามสี่ ครับ สามห้า สามหก สามเจ็ดครับ ท่านบ่ครับสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด พูดถึงว่าถ้าสิให้เน้นให้หลักสามนี่คือสามสี่ครับงวดนี้ เน้นสามสี่ ตอนนี้หลักหาครับพี่น้องครับ หลักหา มีห้าหนึ่งครับ หาหนึ่ง หาสี่ หาหก หาเจ็ดครับ หาเก้าครับ หลักหาเนาะครับเดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ครับห้าเก้าครับ สำหรับหลักหานี้เน้นให้คือหาหนึ่งครับ กับหาเจ็ดครับสองคู่ครับสำหรับหลักหาครับเอาตอนนี้พี่น้องเบิ้งตัวเลขครับ ชัดเจนบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เขียนไว้แคปไว้ครับ เลขเด่นก็มีสองมีสามมีห้าเนาะครับ วิ่งสองวิ่งห้า หมวดนี้สามดับหลักหน่วยบนครับพี่น้อง สามดับหลักหน่วยบนครับ จับคู่ก็มีสองศูนย์ สองเจ็ดสองแปดนะครับ หลักสามก็มีสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด หลักหนึ่งก็มีหาหนึ่งหาสี่หาหก หาเจ็ดหาเก้าครับสามถาสี่เน้นก็คือสามสี่ครับเอาเดี๋ยวขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับหลักสามเน้นสามสี่หรือพี่น้อง ถ้ามีตัวดีๆเด่นๆมากก็มาจับไซเด้อครับจับไซได้ครับ พอเลข หลักนี่มันเข่าคิดว่าเข่าอยู่แล้วครับมาอยู่แล้วครับ สองสามห้าเนี่ย หนึ่งในสามตัวเนี่ยต้องมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มีตัวดีๆมากก็จับเอาไปจับใส่กันได้ครับบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาได้ตัวดีตัวเด็ดมาจากหลายๆอาจารย์เฮาก็มาเปรียบเทียบเบิ่งครับ ถ้าติดสามตัวนี้นี่ถือว่า มีมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับพูดถึงว่ากับบ่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีสิทธิ์ลุ้น แต่ว่าหลักหน่วยบนงวดนี้ กับ คิดว่าบ่มีสามเนาะครับพี่น้องเพราะปกติกับ ผ่านนะครับเลขดับหลักหน่วยนี่ปกติกับผ่านสุกงวดมาแล้วครับ สิผิดหน่อยมากครับพี่น้อง ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดเนาะครับ แต่ว่าที่ ทำสูตรออกมาเฮ็ดออกมานี่ก็เพื่อที่สิให้พี่น้องมีทางเลือกเท่านั้นนะครับ
เพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนเนาะค่ะ
ครับ
มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์ออก แต่งวดบางหันก็จับคู่บ่ถูกซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หลักเลขของพศก็ คือผ่านเนาะค่ะ ถูก
ครับสำหรับเลขติดนี่ก็ส่วนมากสิบ่บ่หลุด หลุดน้อยมาก หาลังเทื่อกับมาน้ำกันถ้ามาน้ำกันงวดนี้มันสองสามได้อพี่น้อง ถ้าเลขสีมาน้ำกัน
สองสามสองห้าโอ้สองห้าไม่มี
สองสามนี่นะ
โอ้อยู่นี่สองห้า
สองสามสามสองไปจังซี่แหละครับ แต่ว่าสามบ่ให้มันอยู่หลักหน่วยแค่นั้นนะครับกันขึ้นมาบนถ้าลงล่างได้ครับ นะสำหรับวันนี้ก็ คิดว่าก็ พี่น้องก็คือสิพ่อได้เป็นแนวทางนะครับเพราะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง
เอา
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขสูตรคำนวณของส พาโชคเนาะครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อถ้ามักถ้าชอบตามส พาโชคก็มักหลักใดก็เลือกเอาครับ มักหลักสองก็เลือกเอา สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปดครับถ้ามักหลักสามก็เลือกเอาสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดครับ ถ้ามักหลักห้าก็เลือกเอาหลักห้าครับ ก็มีว่ากี่คู่ครับมีห้าคู่ครับห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าเนาะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณหลายๆครับก่อนที่สิลงทุนครับพี่น้องครับ ก็คิดว่าพี่น้องก็นำไปเป็นแนวทางใดระดับหนึ่งละครับ เพราะว่า สูตรคำนวณของส พาโชคนี่ก็ถือว่าคัดกรองแล้วเนาะครับ คัดกรองอย่างดีแล้วครับส่วนมากสิบ่ได้กลับครับ ตัวเลขที่ให้ไปนี่ครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งถ้าชอบตัวใดก็ โอเคครับเลือกไปลงทุนได้ครับ สำหรับงวดนี้คิดว่า หลักหานี่ น่าจะมาหาเจ็ดนี่ครับหาเจ็ดหรือหาหนึ่งประมาณนี้ครับ พี่น้องเอาไปเอาไปเลือกเบิ่งครับ สมัครตามแอดมินก็โอเคครับเอาไปลงทุนได้ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมรับฟังครับเขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาด จากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ